สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องการให้อาหารเรื่องกินกินทั้งหลายใช่ไหมคะบ้าบ้าคือหลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าเวลาที่เราให้อาหารน้องเนี่ยเราควรที่จะให้เป็นแบบมื้อๆมากกว่าการวางไว้แบบบุฟเฟ่ต์ถึงแม้ว่าพวกนางจะชอบให้มีอาหารตลอดเวลาก็เถอะใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อฝึกให้เขาเนี่ยมีนิสัยที่ไม่เลือกกินนะคะอีกทั้งเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องที่ว่าเราเนี่ยฝึกให้เขากินอาหารให้มันมีระเบียบแบบแผนมากขึ้นด้วยแต่ว่าเข้าใจว่าหลายบ้านเนี่ยคือเราไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันไงดังนั้นการให้อาหารที่มันเป็นย่อยๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่สามารถทำได้นะคะดังนั้นเนี่ยการมีอยู่ของเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ยตอนนี้มันเป็นที่นิยมมากแล้วก็มีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะดังนั้นวันนี้นะคะเฮนรี่จะมารีวิวเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ Oneisall นะคะ F1W เครื่องนี้กันค่ะว่าเขาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วก็แตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงนะคะไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากในมุมของดีไซน์กันก่อนนะคะตัวเครื่องเนี่ยมีความกระทัดรัดนะคะมีความโค้งๆหน่อยไม่เหลี่ยมไปเลยคือต่อให้เป็นสีดำเนี่ยแต่เห็นว่ามันยังมีความละมุนในตัวอยู่นะคะนานๆทีเราจะเห็นแบรนด์ใช้สีนี้ในเครื่องให้อาหารอัตโนมัติกันเนาะคือเวลาใช้จริงเนี่ยค่ะมันจะเห็นขนแมวง่ายไปนิดนึงนะคะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเราเลี้ยงแมวนะคะต่อให้ใช้เครื่องสีอะไรเนี่ยขนแมวมันก็ติดหมดแหละทุกคนแต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นสีดำนะคะมันเลยเห็นง่ายไปนิดนึงแต่ว่ามองในมุมกลับกันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งกระตุ้นนะคะให้เราเนี่ยใช้ทิชชู่เปียกมาเช็ดบ่อยๆตลอดเวลาอยู่นะคะเห็นชอบตรงที่มันไม่หนักมากนะคะเครื่องนี้เพียวๆมันแค่โลกว่าเองแต่ว่าการออกแบบเนี่ยมันทำให้แมวทำความยากอยู่นะคือมันค่อนข้างกว้างนะคะฐานมั่นคงแล้วก็ตัวฝาเนี่ยมีที่ล็อกอีกชั้นหนึ่งทั้งสองด้านด้วยยากมากๆที่แมวเนี่ยจะเปิดฝาอาหารเม็ดเองนะคะทีนี้ในแง่ของวัสดุเนี่ยมองไปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพลาสติก ABS Food Grade นะคะตัวฝาด้านบนถังใส่อาหารวงล้อจ่ายอาหารเนี่ยกับฐานเนี่ยถอดเอาไปล้างได้หมดนะคะมีแค่ตัวฐานมอเตอร์เนี่ยที่แทบจะเหมือนกันกับทุกแบรนด์เลยคือจะต้องหลีกเลี่ยงการโดนน้ำส่วนนี้นะคะจะแนะนำให้ใช้ทิชชู่หมาดๆเช็ดเอานะคะในส่วนตัวถังเนี่ยจะจุอาหารได้ประมาณ 1.4 กิโลนะคะเป็น full size ถุงอาหารเม็ดขนาด standard ในตลาดนั่นแหละแล้วก็ตัวฝาด้านบนเนี่ยมีช่องให้ใส่สารดูดความชื้นนะคะแบรนด์จะมีมาให้อยู่แล้วนะคะตอนเราประกอบเนี่ยก็เอามาใส่ในช่องนี้ได้เลยค่ะตัวฐานนะคะยังดีที่เป็นสแตนเลส304นะคะอันนี้ก็คือจะดีมากเพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานระยะยาวมากกว่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่น้องแมวเนี่ยกินอาหารทุกวันนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาไปล้างตลอดเนี่ยเราก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องที่ว่ามันจะมีรอยขีดข่วนนะคะเพราะมันเป็นสแตนเลสเนาะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งเลยเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถยกออกไปล้างเพียวๆได้เลยนะคะก็คือยกอันนี้ไปเลยปุ๊บไม่ต้องลำบากยกไปทั้งเครื่องนะคะสามารถเอาเนี่ยไปล้างทุกวันได้เลยคืออย่างที่เฮนบอกนะคะต่อให้มันเป็นภาชนะแบบไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชามแมวปกติหรือว่าแม้กระทั่งเครื่องให้อาหารอัตโนมัติแบบนี้นะคะเฮนรี่แนะนำให้เอาไปล้างทุกวันเพื่อสุขอนามัยที่ดีของน้องๆนะคะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยจะสังเกตว่าตัวฐานเนี่ยมันค่อนข้างกว้างเลยทุกคนนี่กว้างมากนะคะแล้วก็จะมี slope ไหลลงมาตรงนี้ให้อาหารเม็ดน่ะตกลงมาตรงนี้ให้น้องแมวกินง่ายขึ้นด้วยนะคะ Overall design ของตัวเครื่องนะคะเฮนรี่มีข้อเสียอย่างหนึ่งอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะจะเห็นพ้องต้องกันเห็นด้วยเหมือนกันไหมอันนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะมันคือเรื่องของความสูงของชามตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเฮนรี่เห็นว่าจะเป็นแทบทุกแบรนด์สำหรับเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ยตัวชามมันจะแนบติดพื้นเลยนะคะความสูงจะเป็นประมาณนี้ส่วนหนึ่งเฮนเข้าใจนะว่ามันเป็นที่ดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องของกลไกพวกมอเตอร์มันเลยทำให้ได้ประมาณนี้ถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยมันเลยมีร้านที่เขาทำแท่นเพิ่มความสูงมาเพิ่มความสูงพวก device พวกเนี้ยเพื่อมาแก้ปัญหาตรงจุดเนี้ยกันเยอะมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้เนาะว่าจริงๆแล้ว ergonomic ของแมวเนี่ยเขาควรที่จะกินอาหารให้มันสูงกว่านี้นะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆบ้านไหนที่กำลังใช้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนี่ยแนะนำให้ซื้อแท่นมาเพิ่มด้วยได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะโอเคข้อเสียบ่นเสร็จไปแล้วนะคะ <laughs> มาพูดถึงข้อดีมากๆอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดแข็งของแบรนด์นี้เลยนะคะซึ่งบางแบรนด์เนี่ยเฮนลองใช้มาก็ไม่สามารถทำได้นะคะคือตัววงล้อจ่ายอาหารของเขานะคะที่เขาเนี่ยออกแบบตัวกลไกโรเตอร์เนี่ยมาให้เหมาะกับอาหารเม็ดขนาดที่ใหญ่ไม่เกิน18มิลลิเมตรนะคะซึ่งมันใหญ่นะคะแล้วมันก็ใหญ่พอที่จะทำให้มันเปิดกว้างกับการเลี้ยงแมวได้หลายรูปแบบมากๆเดี๋ยวเฮนรี่จะมาอธิบายให้ฟังยกตัวอย่างเช่นตัวเฮนเองเนี่ยเฮนจะไม่ได้มีแค่ให้อาหารเม็ดนะคะแต่ว่ามีให้ตัว freeze dry ที่มันเป็น complete and balance ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งเม็ดยาวๆเม็ดใหญ่ๆคละกันซึ่งเครื่องนี้จ่ายอาหารได้ดีเลยค่ะไปลองมาให้ดูหมดแล้วนะคะคืออาหารเม็ดอะได้แทบหมดแน่นอนพวก freeze dry เหลี่ยมๆรอดนะคะ freeze dry ยาวๆรอด freeze dry เม็ดเบ้งขนาดนี้ก็รอดค่ะหรือว่าจะผสมอาหารเม็ดกับ freeze dry ให้มันจ่ายพร้อมกันก็ได้นะคะเฮเลยมองว่าอันเนี้ยมันดีนะคะเพราะทุกวันเนี้ยคือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ให้อาหารเม็ดด้วยซ้ำนะคะทุกคนแต่ว่าเขาจะเลือกให้เป็น feel แบบ raw freeze dry ที่มันเป็นเม็ดๆที่มันอัดเป็นเหมือน freeze dry อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็น complete and balance ที่เหมือนมากินเป็นอาหารหลักแทนได้เลยอะไรเงี้ยทุกคนพอจะรู้จักกันไหมซึ่งเขาก็สามารถมีเครื่องให้อาหารอัตโนมัติที่เหมือนทำให้น้องแมวเนี่ยกินอาหารเป็นมื้อๆได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องลำบากมาให้เองทุกมื้อเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้อาหารเม็ด เห็นว่าดีนะ เวลาอาหารถูกปล่อยออกมาเนี่ยค่ะ ตัวเครื่องจะมีบอกด้วยนะคะว่าอาหารเนี่ยไหลมาเท่าไหร่แล้ว เหลืออีกกี่พอชั่นนะคะ คือเป็นกิมมิคเล็กๆเนาะ แต่ว่าเห็นว่าจุดแข็งของเขาเลยเนี่ยคือเฮนใช้มายังไม่เจอปัญหาที่อาหารเม็ดมันตันเลยนะคะ ยังไงลองศึกษา nature ของเครื่องดูว่าเวลามันจ่ายอาหารเนี่ยปริมาณมันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยๆชินไปเองค่ะมาถึงในแง่ของระบบนะคะ เป็นหัวใจหลักของเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องระบบนั่นเอง รอเรือชัดมากเพราะมันสำคัญมากนะคะ มันจะดีหรือจะบ้งเนี่ยขึ้นอยู่กับระบบเลย เพราะเราเนี่ยจะต้อง rely on เครื่องเนี่ยมากๆ เพราะมันเป็นเรื่องของการกินของแมวเราถูกต้องปะถ้าเกิดว่ามันเด๋อเด๋อเออเออบ่อยเงี้ยไม่มีทางใช้แน่นอนใช่ไหมคะโอ้ ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้นะคะ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถใช้งานแบบไร้สายได้ 100 วัน คือเขาทำงานแบบไร้สายได้นะคะ โดยการชาร์จเนาะซึ่งเห็นว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีมากเพราะเฮนเนี่ยเลี้ยงน้องหมาด้วย ดังนั้นบ้านเฮนเนี่ยจะไม่มีทางเห็นอาหารเนี่ยตามพื้นแน่นอนนะพอมันเป็นแบบไร้สายปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบอิสระมากขึ้นนะคะวางบนที่สูงได้ แล้วก็พอมันไม่มีสายเนี่ยมันก็เป็นแบบระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นด้วย แล้วก็พอมันอยู่ได้100 วันปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันก็เหมาะกับคนที่เหมือนไปเดินทางด้วยนะเพราะเฮนเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมาอันนี้ก็คือได้ใช้งานจริงๆด้วย แล้วก็ระบบไม่หลุดเลยด้วย เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องระบบอีกทีนึงอีกเรื่องนึงของเรื่องแอปนะคะ สถานะแบตเนี่ยจะมีบอกที่หน้าจอเลยเห็นไหมว่าตอนนี้เหลือ day เท่าไหร่แล้ว ปุ่มกลมๆตรงนี้เป็นจอ LED นะคะ จริงๆมีปุ่มเนี้ยคือตั้งค่าได้หมดทุกอย่างแล้วนะ อย่างแรก manual feeder คือการกดจ่ายอาหารณตอนนั้นเลยนะคะ จะกี่พอชั่นกดได้เลย1พอชั่นจะประมาณ 5 กรัม กดได้มากสุดเต็มที่ 12 พอชั่นนะคะ อย่างที่ 2 ตั้งนาฬิกาเครื่องค่ะ ตรงนี้คือมีไว้เชื่อมกับอย่างที่ 3 คือการ plan meal ตั้งตารางการให้อาหารนั่นเอง ว่ามื้อแรกเนี่ยตอนกี่โมงแล้วจะให้กี่พอชั่น เราตั้งค่าได้เต็มที่ทั้งหมดวันละ 10 มื้อค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ เอาไว้อัดเสียงตัวเองไว้เปิดเสียงตอนจ่ายอาหารนะคะ อันนี้คือเป็นกิมมิคเล็กๆเนาะแต่ว่าข้อดีของรุ่นนี้นะคะ คือเป็นรุ่น Wi-Fi เนาะดังนั้นเฮนรี่เนี่ยแนะนำให้ใช้ในแอปจะสะดวกกว่านะคะ เป็นแอป Oneisall ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าในแอปเนี่ยมันจะดูเข้าใจง่ายกว่าหน่อยนะคะ ตั้งค่าได้เลยจันทร์ถึงอาทิตย์ อยาก plan การจ่ายอาหารแบบไหน คอย track ได้ว่าโอเค วันนี้ให้ไปเท่าไหร่แล้ว กับมีแจ้งเตือนเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์เราเลยเวลาอาหารใกล้จะหมดค่ะ ตัวปุ่มเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครมากดใช้สักพักเนี่ยจะมีการล็อกปุ่ม auto ให้ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าดีแมวจะได้ไม่มากดจ่ายอาหารให้ตัวเองเล่นค่ะสำหรับ Oneisall F1W เครื่องนี้นะคะเฮนรี่ว่าในแง่ของระบบเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีเลยนะคะเสถียรไม่หลุดเลยด้วยนะคะ ในราคา 2,190 บาท ได้ประกัน 1 ปีนะคะ แล้วก็ไหนเพื่อนๆจะรอส่วนลดช่วง Double Day ด้วยใช่ไหมเฮนรี่ว่าคุ้มนะกับการที่จะมีเครื่องให้อาหารอัตโนมัติที่เขาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายในการที่เขาจะ feed อาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ฟรีซดรายได้หลายรูปแบบแล้วก็ได้หลายขนาดด้วย เหมาะกับคนที่ไม่อยู่บ้านทั้งวันนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากจะฝึกวินัยให้น้องเนี่ยกินอาหารให้เป็นมื้อ ให้เขาเนี่ยเลือกกินน้อยลงนะคะ แล้วเขาก็จะกินเก่งขึ้นมากๆเลยเชื่อเฮนรี่สินะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเฮนรี่จะมาตอบนะคะสำหรับวันนี้เฮนรี่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย